ยมีผัวเจ้าชู้ไหม เคยมีผัวที่แบบว่าเขาทำให้เราเจ็บอยู่บ่อยๆไหม จับมือผัวแม่จับจับได้เลยลูกอ่ะหนูอยากทำอะไรกับผัวแม่หนูทำได้เลยวันนี้ เอาแม่จับได้ เออเขาไม่ได้ดึงดอกมึงอยากลกไปเองกูเห็นอยู่ นี่ไงผู้ชายหลายใจจะเป็นประเภทแบบนี้แหละ น้องมันคงเล่นเป็นบางเวลา น้องมัน น้องทนเจ็บทนเศร้า ย้อน
ป้า เสียงไห้แต่นั้น โอ้ เศร้าพัก โอ้ สู้ๆเด้อ
หูตัวดีมือในเมิดความหมายตำแหน่งที่ได้น้องเป็นผู้สาวเก่าเรื่องของเฮา จบตอนเขา เข้า มา ได้และทอกับการต่อแล ไอ้บอกแค่แม้แต่เบิ่งหน้า คนเบิดค่าอย่าหัวซาอย่าใส่ใจ
ขอบคุณค่ะ
และสุดท้ายไอ้ก็ไปกับเขา เอาหักเขาทิ่มไว้กลางทางเบิดแห้งยางคนเคียงข้างบ่มี ภัย จบแล้วเจ้ายังหักข่อยอยู่บ่ บ่แม่นคนหน้าตาดีบ่มีมันนี่ปานใดพอเงินแม่ใส่สุมือมันก็บอกคือจังเขา
ปาดก็ไปแห้งแท้
พร้อมหักเศร้า หาแปลงเครียดคอยกักแท้ ไปกินกัน น้องมันคงเล่นเป็นบางเวลาน้องมันมีค่ายามไม่เงา น้องทนเจ็บทนเศร้า
จังได้
ย้อนหักเอ้ย น้องมันคงเล่นเป็นบางเวลาน้องมันมีค่ายามไม่เงา น้องทนเจ็บทนเศร้า
มาฝ่ แห้งเถอะ
ย้อนหากาย คนเดียวผู้ชายเจ้าสู้ผู้ชายบ้า
เออ
ผู้ชายกะลอน
เออ บัดว่างหันคือฟาดแห้งแท้
เจ้าแอบไม่กิกคอยลู่เบิร์ดอยู่ในแชทคอยก็ลู่เบิร์ด ต่อไปนี้คงบ่มีอีกแล้ว อายคนเซลแถวบ้านคงสิซาคงสิถามว่า อายนั้น ไปใส่ โอ้ยอายเธอ บ่แม่นคนหน้าตาดีบ่มีมันนี่บันไดพอเงินแม่ใส่สูมือมันก็บอกคือจังเขาที่พร้อมหาเสา หา
ไปต่อ
ไปกินกันนั่นน่ะไม่กิกไม่กิก น้องมันของเล่นเป็นบางเวลา น้องมันมีเคยไม่เงา น้องทนเจ็บทนเศร้า
ย้อน
ย้อนหากาย น้องมันของเล่นเป็นบางเวลา น้องมันมีเคยไม่เงา น้องทนเจ็บทน เศร้า ย้อนหากายหน้าเวทีช่วยด้วยค่ะด้วยค่ะน้องมัน ย้อนยัง น้องมันของเล่นเป็นบางเวลาน้องมันมีเธอยาบายเงา น้องทนเจ็บทนเศร้า ย้อนหากายนานี่นานี่นา นานี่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 นา คนเดียว สิ่งที่โชคดีที่สุดคือเกิดมาเป็นผู้หญิงที่มีผัวตัวใหญ่ เอียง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 เป็นหยังเป็นหยัง
แมนเยอะบ่
อีหยังตอดกะงอนข่อยวู้มืบมับมืบมับมืบมับอยู่นี่
น้องเตือน
มันเป็นหยังมันแท่งกะงอนเจ้าตี
แมนตอดยุบ
สงสัยน้องสิแลบลิ้น
เอ้า น้องไหน
น้องอยู่ข้างในนี่แหละ
เออ
เอาหนูลงพ่อ
เป็นตะปวดเอ็นข้อดีเนาะ
นอกจากโตสีใหญ่แล้ว ยังเบอร์หกสิบสองอีก
โอ้
ศาสตร์กรผัวข่อยนี่เกิดอยู่เมืองสุรินทร์
เออ
เลยอธิษฐานจิตว่า
ว่า
สาธุเด้อแต่ศาสนามีจริงขอให้ได้ผัวทางเมืองสุรินทร์
เออ
เพราะข่อยเคยได้ยินว่าหำสร้างมันซ้ำแฉน และแล้วฝันของข่อยก็เป็นจริง
แม่
ก็ได้ผัวหำซ้ำแฉนนี่ <laughs>
แต่ว่าพ่อข่อยเกิดอยู่เมืองพ้น
บางทีก็แอบอธิษฐานกับตัวเองว่า ถ้าเกิดว่าได้ผัว ที่ขนาดบ่ใหญ่ซ้ำแขนเด็กน้อยก็ขอให้ได้ซ้ำขวดเอ็มร้อยห้าสิบก็โอเคแล้ว เอเอเอถ้าไผได้ผัวของหน่อยก็เฝ้าป่าซะเด้อ แต่มีข้ออนุโลมอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าผู้ชายของน้อยแต่ลิ้นมันไวก็โอเค
เออ ถึกใจหลาย
<laughs>